พูดคำหนึ่งพูดแบบเด็ดขาดเลยบอกความคิดเนี่ยคือวัฏสงสาร ไม่มีทางสิ้นสุด มันจะสงสัยตลอดในจิตของปุถุชนในใจของปุถุชนไม่มีทางสิ้นสงสัย มีแต่ความสงสัย มันก็ใช้ตรรกะใช้เหตุผลต่างๆที่จะไปคิด มันก็ยุ่งวุ่นวายไปหมด กูเคยพูดว่าเนี่ยมันไปดูหนังเนี่ยไปดูแต่จอ แต่มันไม่ดูฟิล์มอ่ะ นี่แหละเราต้องหันกลับเข้ามาดูตรงมันออก ทำยังไงไม่มีตัวตนก็มองเห็นอยู่เนี่ย เหมือนกับว่าจักษุเธอเกิดแล้วหนอเนี่ยพระพุทธเจ้าเคยอุทานขึ้นมาว่าโกณฑัญญะบรรลุธรรม จักษุเกิดแล้วหนอเอาที่ตาโกณฑัญญะก็มีใช่ไหมแต่ทำไมต้องเกิดจักษุตอนนั้นอ่ะก็คือจิตเห็นจิตนั่นเองเห็นการเกิดนี่แหละเกิดดับเนี่ย เห็นความคิดนี่แหละนิพพานถึงเป็นวิสังขาร วิสังขารเนี่ยไม่ใช่มันไม่คิด วิสังขารเนี่ยกูยกตัวอย่างง่ายๆนี่คือนี่คือความคิด ใช่ไหมผุดขึ้นตลอด ใช่ไหม ผุดขึ้นตลอดแต่เราไม่เข้ามันคิดไม่ใช่เราคิด เราไม่ได้เกิดร่วมกับมันเอง นะเราเป็นอิสระจากความคิดจะจิตตสังขารคือความคิดเนี่ยตัวปรุงแต่งเนี่ยสมมติว่าเราคิดเนี่ยเราไม่ไปปรุงต่อมันก็จบนั่นเองนั่นคำว่าวิสังขารเราไม่เข้าไปในสังขารนั่นเองเราไม่ไปในความคิดนั่นเองไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นเราเห็นมันคิดเนี่ยจิตเนี่ยมันเกิด อนุสัยตัวเก่านี่แหละตัวสัญญาเนี่ยมันผุดขึ้น นะแต่เราไม่เข้าไปร่วมมันก็จบถ้าเราไปปรุงต่อปุ๊บเนี่ยนั่นแหละการปรุงนั่นแหละปรุงแต่งเนี่ยถึงเป็นจิตตสังขาร ครูบาอาจารย์เขาพูดการปรุงเป็นทุกอย่างยิ่ง นะ แต่คนมันก็ชอบปรุงแล้วมันจะปรุงไปเนี่ยนะมันจะพามึงคิดเนี่ยตายไปแล้วมันก็คิดต่อไปหลายภพหลายชาติไม่มีทางสิ้นสุด พระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องจิตล้วนๆนะ สังขารมันก็มีอยู่ปกติ นะเนี่ยเนี่ยธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ย มันก็อยู่ปกติ นะแต่ตัวสังขารนี่คือตัวปรุงแต่งต่างหากที่เป็นที่มีอยู่เนี่ย นะเป็นโน่นเป็นนี่มีนั่นมีนี่อยู่กับพระตัวนี้ นะ ถ้าเราไม่ปรุงมันไม่มีหรอก เราสร้างขึ้นเองโลกนี้โลกหน้าเราก็สร้างขึ้นเองนั่นแหละอนาคตอดีตก็สร้างทั้งหมด